ยิ่งนานก็ยิ่งเห็นเขี้ยวของนายกอนุทิน
ใช่
เมื่อวานนายกอนุทินยื่นคำขาดกับพรรคฝ่ายค้าน
อืม
เลือกเอาเลย
อืม
คุณจะให้ผมยุบสภา 31 มกราคม 2569 หรือคุณจะให้ผมยุบสภาวันที่
หรือ
12 ธันวาคม 2568คุณเลือกมาเลย
มันเปิด ให้เลือกโยนกลับไปให้เพื่อไทยเลือกเลย
ถ้าคุณยื่น ยติอภิปรายไม่ไว้วางใจผมตามมาตรา
151ลงมติ
151 151 เป็นการอภิปรายโดยที่ต้องมีการลงมติ
ต้องลงมติ
ถ้าคุณเล่นเกมนี้ ผมก็จะจัดให้
ผมจะ
ผมจัดให้เลย ผมจัดให้เลย
ยุบเลย
โอ้โห สุดยอด
ยุบเลยแล้วอะไรเกิดขึ้นก็รับผิดชอบกันไป
แต่คราวนี้นะ ก็ต้องย้อนความกันนิดหนึ่ง ย้อนกลับไปวันที่ 19 พฤศจิกา
ค่ะ
2568 เมื่อวันเสาร์
ค่ะ
อาจารย์บวรศักดิ์รองนายก มือกฎหมาย
ค่ะมือกฎหมายของพรรค
ของรัฐบาล อย่าใช้คำว่าของพรรคประเดี๋ยวอาจารย์ปื๊ดจะโกรธ
ของรัฐบาล <laughs> ขอโทษนะคะอาจารย์คะ ขอโทษค่ะ
อาจารย์ปื๊ดบวรศักดิ์รองนายกฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลอนุทิน
ใช่ค่ะ
อาจารย์ปื๊ด แกบอกว่า
อืม
ถึงแม้ว่าฝ่ายค้านจะยื่นซักฟอก ยื่นยติตามมาตรา 151 อภิปรายโดยมีการลงมติ
อืม ค่ะ
แต่ตราบใดที่ประธานสภายังไม่ได้บรรจุ ยตินั้นๆเข้าไปในวาระประชุมของสภา
วาระ เข้าวาระการประชุม นั่นแปลว่า
นายกอนุทินก็ยังมีอำนาจยุบสภาได้ทุกวันได้ตลอดเวลา
ใช่จนกว่าจะบรรจุวาระการประชุม
จำได้ไหมเรายังวิจารณ์เลยโอ้โหเขี้ยวยาวมากเพราะอะไร
ค่ะ
ถ้า ระหว่างวันที่ฝ่ายค้านยื่นยติ ลากไปจนกระทั่งถึงวันที่ประธานสภาเขาบรรจุวาระไอ้ตรงกลางตรงนั้นเนี่ยนายกยุบสภาได้ตลอดเวลาโอ้โห
วันก่อนบรรจุวาระ นั่นแปลว่าวิเคราะห์เกมได้ไงดูไส้ในเสร็จแล้ววิเคราะห์ได้เลย
นายก รัฐบาลก็ขี่ฝ่ายค้านตลอดชีวิตสิเพราะอะไรเพราะว่าทันทีที่ยื่น
ใช่ ก็จะรู้ว่า
แล้วบอกว่านายกยังยุบสภาได้ นายกก็รู้การบ้านบทดิ
ก็ดูไส้ในได้ไงแล้วก็รู้เลยว่าจะเดินเกมไหน
ว่าคุณยื่นยติซักฟอกใคร เรื่องอะไร
ประเด็นไหนแรงไหม
นายกก็วางพล็อตวางเกมที่ตัวเองจะเล่นได้เลยเห็นจนตัวใช่ไหม ดูไส้ในของยติอย่างนี้ไม่ไหวจะเคลียร์กูยุบเลย
ยุบสภาเลย ยุบสภาเลย เพราะเขียนรอไว้ละ
เพราะยังไม่ได้บรรจุวาระ กูยุบได้
ก็ยื่นได้
อาจารย์บอลศักดิ์พิปื้ดบอกยุบได้กูยุบเลย อ่ะโอเคนั่นเขย่าขวัญไปทีนึงแล้วนะ
นั่นอาจารย์บวรศักดิ์ใช่ค่ะ
นั่นเขย่าไปทีนึงแล้วนะเขย่าขวัญไปทีนะขยับมาจาก18มา
ใช่ค่ะ จาก 19 มา 20 เมื่อวาน
19 มา 20มาเมื่อวาน นายกหนูก็ไปพูดในงานของหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ
ค่ะ
เราย่อความไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฝ่ายค้านเลือกเอาเลยจะให้ผมยุบสภาวันไหน31 มกราคม 69หรือ 12 ธันวาคม 68 ไปฟัง
หรือ โอ้โห เชิญค่ะ เชิญค่ะท่านนายกพูดยังไง
ปีหน้า ยังไงก็ต้องเลือกตั้งเพราะสภาพการเมืองที่มันดำรงมาจนถึงจุดนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันไปไม่ได้แล้ว รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันจะไปได้ได้ไง ไม่ต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจหรอกครับอภิปรายไปก็แพ้ครับ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ก็ผมก็บอกแล้วไงว่า31 มกรา ยุบสภาแต่ถ้าท่านรอถึง31 มกราไม่ไหวก็ไม่มีปัญหา ท่านจะให้ผมยุบ12 ธันวาวันเปิดสภาผมก็พร้อมยุบนะครับแต่ว่าจะมีอะไรที่ มัน ทำแล้วไม่เสร็จหลายอย่าง ท่านก็ต้องไปเบลมคนนั้นนะ จะมาเบลมผมไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ยอมเพราะจะบอกว่าให้อภิปรายแล้ว ให้โหวต ต่อให้อภิปราย ห่วยขนาดไหน ก็แพ้ต่อให้อภิปรายดีขนาดไหน หรือว่า ตอบโต้ ชี้แจงดีขนาดไหนก็แพ้ เพราะไอ้รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันไม่ใช่วินวิน
รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันไม่ใช่วินวินต่อให้ผมตอบดีแค่ไหนผมก็แพ้เพราะผมเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ชัดเนอะตอบแบบเนี้ย ชัดนะพูดแบบนี้ชัดมากไง
เมื่อไหร่ที่คุณยื่นซักฟอก
ถ้ายื่นอภิปรายปุ๊บยุบเลย
ถ้าคุณยื่นซักฟอกผมยุบเลย และยิ่งอาจารย์บวรศักดิ์ตีความกฎหมายดังนั้นเข้าทางนายกหนูของกระผมทุกอย่าง
มันย่อมชัดขึ้น
ก็ในเมื่อยังไม่บรรจุวาระ
ก็ยังยุบได้
ยังไม่ได้บรรจุยติเข้าวาระก็ยังยุบสภาได้ใช่ไหม
เดี๋ยวขอดูการบ้านก่อนดูข้อสอบก่อน
ขอดูกันบ้านก่อน
อ่ะ
เอาละครับ
ไปกันที่
สรุปนะผมว่านะเมื่อสักครู่เนี่ย ขู่ทั้งพรรคเพื่อไทยและขู่ทั้งพรรคส้มนะ ขู่พรรคส้มนะ
ครูหมด
ถ้าคุณผสมโรงกับพรรคเพื่อไทยกับเขาด้วย หรือคุณลุกขึ้นมาเล่นบทฮีโร่ซักฟอกผมเล่นผม
จบเลยนะ end game เลย 12
ในที่สุดการแก้รัฐธรรมนูญมันค้างเติ่งโทษผมไม่ได้นะ
อย่ามาโทษนะ เห็นไหม